รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อนรับวันใหม่กับหัวใจที่เบิกบานของน้องๆรากแก้วศาสนทายาทที่ได้เข้ามาฝึกจิตอบรมใจให้อยู่ในขอบเขตของความเป็นเพศบรรพชิต ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วที่น้องๆได้บวชเข้ามาอยู่ในโครงการรากแก้วศาสนทายาทกับทาง wat praram9 กาญจนาภิเษกแห่งนี้ ซึ่งวัตรปฏิบัติของน้องๆก็เริ่มต้นอย่างเช่นเคย หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้ว น้องๆก็นั่งกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การฉันภัตตาหารเช้า และก่อนที่จะเริ่มต้นฉันนั้น พระอาจารย์จะได้ให้โอวาทธรรมเป็นข้อคิดสะกิดใจก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ทีนี้วันนี้มาวัดปั๊บขอฝากนิดเดียวจ้ะ การจะอยู่กันให้มีความสุข วันนี้อยากจะฝากคาถา 5D นะคาถา 5D ทีนี้ถ้าได้ยินเนี่ยเราจะลืมได้เห็นเราจะจำแต่ถ้าได้ทำด้วยเราจะเข้าใจ ตกลงพระอาจารย์จะฝากคาถากี่ดีนะ 5D โอเคเลยจ้ะฝากคาถา 5D โยมมามือชี้ที่หัวนี้ ว่าตามดังๆนะคิดดี เอาดังๆ 1 2 3ถ้าคิดเนี่ยแบบเนี้ยถ้าดีแบบนี้คิดดี พูดดี เวลาพูดต้องหมุนนะถ้าชี้เฉยๆนี่เป็นปากถ้าหมุนเนี่ยพูดถ้าขยับแบบนี้บ่นถ้าเอามือป้องนี่นินทาถ้าแบบนี้โง่โง่โง่ วันนั้นใครหงุดหงิดใส่เราอย่าไปทะเลาะกับเขาทำมือแบบนี้ก็พอ ไม่ได้ว่าเขาโง่แต่บอกตัวเองว่าเอ็งอย่างโง่เอ็งอย่างโง่มันโง่ให้เอ็งดูแล้วเพราะว่าโกรธก็คือโง่โมโหก็คือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่อ้าวคิดดี พูดดี ทำดี คบเพื่อนดี ไปที่ดี ชีวิตดีดี ยอดเยี่ยม ทีนี้หมอสมองบอกว่าถ้าพูดได้3ภาษาขึ้นไปสมอง2ด้านจะช่วยกันทำงาน วันนี้เอาไป3ภาษาเลยกันแล้วกัน มือชี้หัวจะ think good speak good do good have good friends go to good place.
หลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีญาติโยมผู้มีศรัทธาที่มาจากธนาคารกรุงเทพเข้ามาถวายสังฆทาน และเครื่องไทยธรรม แก่น้องๆรากแก้วศาสนทายาทด้วยครับ เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้น้องๆรากแก้วและพระอาจารย์ไม่สามารถออกไปบิณฑบาตภายนอกได้ ทางธนาคารกรุงเทพจึงได้เข้ามายังธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 และถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแก่น้องๆถึงที่ครับ
ก็เป็นประจำทุกปีนะครับที่ ธนาคารกรุงเทพเรานะครับให้การ ต้องการที่จะมาร่วมทำบุญกับทาง wat praram9 นะครับแล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ หวังว่าการทำบุญในวันนี้นะครับก็จะส่งก็น่าจะทนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วกันเนาะนะดีกว่านะเพราะว่าจะต้องทำเป็นกิจวัตรประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งใจจะมาทำทุกปีนะครับแล้วปีหน้าก็คงจะได้มาร่วมทำบุญกันอีกนะครับ
และในเช้าวันนี้น้องๆรากแก้วของพวกเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับพุทธธรรมและพุทธศิลป์จากพระอาจารย์เกรียงศักดิ์สิริศักโกจากวัดสุทธิวรารามที่ได้เมตตามาสอนน้องๆในเช้านี้ครับ
พระอาจารย์ชื่อว่า พระเกรียงศักดิ์สิริศักโกนะมาจากวัดสุทธิวราราม วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ ทำกิจกรรมนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นการ เรียนรู้ในเรื่องของธรรมะเป็นการฝึกตนไปด้วย เป็นการฝึกตน
เรื่องที่พระอาจารย์สอนน้องๆในวันนี้เป็นการยกตัวอย่างงานพุทธศิลป์ที่แฝงนัยยะทางธรรมเอาไว้อย่างลึกซึ้งที่อยู่ในงานศิลปะทางพุทธศาสนา โดยพุทธศิลป์คือรูปแบบหรือรูปแทนของพระพุทธเจ้า เป็นงานศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานทางด้านพระพุทธศาสนาที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมา โดยมีความงามในเชิงสุนทรียศาสตร์ที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาทางธรรม สื่อออกมาเป็นรูปภาพ งานปั้น สถาปัตยกรรม จิตรกรรม หรือวัตถุมงคลต่างๆ เป็นการส่งเสริมและเผยแพร่แนวคิดทางพระพุทธศาสนา ทั้งปริศนาธรรม ความงาม วัฒนธรรม และประเพณี ไปจนถึงค่านิยมต่างๆ ตามยุคสมัย เป็นสิ่งที่ช่วยโน้มน้าวจิตใจของพุทธศาสนิกชน ให้เกิดความศรัทธา ประพฤติปฏิบัติตนไปในแนวทางที่ดีงามตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนามายาวนาน ทำให้ประเทศไทยมีพุทธศิลป์เป็นจำนวนมาก ปรากฏอยู่ในทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ยุคทวารวดี ยุคสุโขทัย สมัยกรุงศรีอยุธยา มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพชรพล พุทธสิงห์ชื่อเล่นชื่อน้องแพนเตอร์ครับ
ครับ โอ้น้องแพนเตอร์เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อุดมศึกษาครับ
โอ้วันนี้แพนเตอร์มีอะไรจะมาถามพระอาจารย์มั่ง ศีลห้าใช่ไหม
ใช่ครับศีลห้าคืออะไรครับ
โอ้ โอ้ศีลห้าก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ดีนะเหมือนกับแพนเตอร์มีเพื่อนสนิทชื่อเพชรใช่ไหม
ครับ
โอ้อยู่กันได้ดีเนี่ยก็ต้องมีศีลห้า เพชรเคยแกล้งแพนเตอร์ไหม
เคยอยู่ครับ
เคยเลย <laughs> แล้วแพนเตอร์เคยแกล้งเพชรไหม
เคยครับ
เคยแล้วแกล้งแล้วโกรธกันไหม
กด
โกรธแล้วหายโกรธไหม
หาย
เออนี่แหละนะศีลห้าข้อหนึ่งก็นี่แหละถึงแม้ว่าบางทีเราจะเล่นกันเนาะแล้วก็แกล้งกันแต่เราต้องหายโกรธกันใช่ไหมเนี่ยก็จะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าแพนเตอร์บอกว่าเพชรเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมสนิทดีที่สุดก็เนี่ยแสดงว่าเวลาเราที่ บังเอิญบางทีเราก็แกล้งกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ว่าเราก็ให้อภัย นี่แหละศีลข้อหนึ่งหลักสาระสำคัญก็คือการให้อภัยกัน แพนเตอร์เคยยืมของเพชรไหม
เคยอยู่ครับ
เคยอยู่ยืมแล้วคืนใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ายืมแล้วไม่คืนเนี่ยเพชรจะโกรธไหม
โกรธครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเพชรยืมของแพนเตอร์แล้วไม่คืนแพนเตอร์โกรธไหม
โกรธครับ
ถ้าเกิดว่าเรายืมของเพื่อนแล้วเราก็ต้องคืนใช่ไหมพอคืนกันแล้วเนี่ยก็ไม่โกรธกันแล้วใช่ไหมยืมของกันแล้วไม่คืนกันก็เราก็ของอะไรที่มันเป็นของที่เพื่อนเรารัก เราก็ไม่ไปเอามาเป็นของตัวเองยืมกันได้บางอย่างยืมกันได้ยืมแล้วก็คืนอันนี้ศีลข้อที่2นะศีลข้อที่3ก็คือก็เหมือนกับศีลข้อที่2คือเรารู้ว่าสมุด เพชรมีหนังสือที่เพชรชอบ แพนเตอร์ก็มีหนังสือที่แพนเตอร์ชอบ เวลายืมกันได้แต่ว่าเราจะเอามาเป็นของตัวเองได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเราเพชรยืมไปแล้วไม่คืนแพนเตอร์ก็โกรธ ใช่ไหมนะเหมือนกันและเวลาพูดกันก็ต้องพูดกันด้วยความรู้สึกดีต่อกันถ้าพูดกันด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันฟังแล้วก็ไม่สบายใจใช่ไหม บางทีเราอาจจะมีเป็นเพื่อนกันนะเราก็มีทะเลาะกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายเราก็ดีกัน
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยศีลห้า เนี่ยแหละศีลห้าที่ทำให้เราอยู่กันได้ถ้าแพนเตอร์มีศีลห้าเพชรมีศีลห้าก็อยู่กันได้สบายเลยไม่ทะเลาะกันหรือแม้จะทะเลาะกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ก็หายโกรธดีไหมดีเนาะโอ้นี่แหละศีลห้า
ศีลห้ามีอะไรบ้างครับ
ศีลห้าก็จะมีข้อหนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าห้ามทำร้ายกัน ไม่ใช่ว่าแต่ห้ามฆ่าอย่างเดียวเนาะข้อหนึ่งเนี่ยก็คือห้ามเบียดเบียนอ่ะคือคำว่าเบียดเบียนคืออะไรหมายความว่าเวลาที่เราทำอะไรไม่ดีกับคนอื่น แล้วคนอื่นมีความทุกข์คนอื่นในที่นี้ก็หมายถึงสิงสาราสัตว์ด้วยน้องหมาน้องแมว แพนเตอร์ชอบน้องหมาหรือน้องแมวมากกว่ากัน หรือนก
ไม่ชอบนกชอบน้องหมาน้องแมว
ไม่ชอบนกน้องหมาน้องแมวถ้ามีคนแกล้งน้องหมาน้องแมวที่แพนเตอร์รักเนี่ยแพนเตอร์โกรธไหม โกรธนั่นแหละเนี่ยศีลข้อที่หนึ่งคือไม่ใช่เฉพาะแต่การฆ่าอย่างเดียวนะ การเบียดเบียน คือบางคนเนี่ยที่พระพุทธเจ้าต้อง บัญญัติหรือว่าสร้างกฎข้อนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า คนบางคนเนี่ยชอบรังแกคนอื่นรังแกคนอื่นแล้วเขาก็มีความสุข ดีไหมรังแกคนอื่นไม่ดีเนี่ยแหละศีลข้อหนึ่งคือไม่รังแกกันนะศีลข้อที่สองก็คือ เราจะไม่เอาสิ่งที่เป็นของคนอื่นเหมือนกับที่พระอาจารย์ถามเพนเตอร์เมื่อกี้ว่าถ้ามีหนังสือเล่มหนึ่งที่เพนเตอร์ชอบมากมีคนมายืมไปแล้วไม่คืน เราก็โกรธใช่ไหม เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นศีลข้อที่สองนี่คือการไม่ลักทรัพย์ ไม่ลักทรัพย์คืออะไรก็คือการที่เราไม่ไปเอาของของคนอื่นมาเป็นของเรา นะแล้วศีลข้อที่3ก็คือว่าการที่เราไม่ทำให้คนที่เขามีแฟนแล้วเนี่ยอย่างสมมติโตไปเนี่ยสมมติเพนเตอร์มีแฟน แพนเตอร์ก็ต้องรักแฟนแพนเตอร์เหมือนกับที่แพนเตอร์รักหนังสือเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาทำให้ เราทะเลาะกัน หมายถึงว่าทำให้แพนเตอร์กับแฟนทะเลาะกันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นศีลข้อที่3เนี่ยก็คือว่าคือเราก็จะไม่ไปทำให้คนที่เขารักกันอยู่โกรธกัน นะเอาศีลข้อที่4ก็คือการพูด เวลาแพนเตอร์พูดกับคุณแม่แพนเตอร์พูดเพราะไหม พูดเพราะ และเวลาถ้าแพนเตอร์ได้ยินคนอื่นพูดไม่เพราะคุณแม่แพนเตอร์สบายใจไหม ไม่สบายใจนี่แหละศีลข้อที่4เนี่ยมุสาวาทเนี่ยแล้วแพนเตอร์เคยพูดอะไรที่ไม่ตรงกับความจริงกับคุณแม่ไหม มีบ้าง นิดหน่อยๆนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณแม่ถาม แพนเตอร์ก็ต้องพูดความจริงใช่ไหม เนี่ยมุสาวาทแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราพูดกันเราก็เวลา แพนเตอร์พูดกับเพชร พูดสุภาพไหม ไม่หยาบนะก็นี่แหละก็เป็นอันนึงก็คือเวลาเราพูดกับเพื่อนเราหรือพูดกับคนอื่นเราก็ต้องพูด คำที่เขาฟังแล้ว สบายใจ นะคำที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ไม่พูดข้อสุดท้ายศีลข้อ5แพนเตอร์เคยเห็นคนสูบบุหรี่ไหม ดีไหม ไม่ดี สูบบุหรี่แล้วก็เสียสุขภาพคนดื่มเหล้าดีไหม ไม่ดีเพราะดื่มแล้วก็เมาเมาแล้วก็ไปขับรถขับรถก็ไปชนคนอื่นก็ไม่ดีเนี่ยศีลห้าเนาะอันนี้ก็น่าจะพออธิบายให้แพนเตอร์พอเข้าใจไหมสงสัยอะไรไหม ไม่สงสัยเข้าใจหมดแล้วอ้าว
พระพุทธเจ้ามีจริงไหมครับ
โมพระพุทธเจ้ามีจริงไหมก็ต้องมีจริง เพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปพระพุทธเจ้าปีนี้พุทธศักราช 2,500 เท่าไหร่แล้ว60 เท่าไหร่
517
67 เก่งมากก็แปลว่า พระพุทธเจ้าไม่อยู่บนโลกนี้มาแล้ว 2,567 ปี
เจริญพรอาตมาภาพพระทิพากรอริโย วัดจากแดง ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการโดยเฉพาะเรื่องการจัดการขยะ วันนี้ก็ได้พูดถึง ขยะพูดถึงสิ่งที่เป็นภาวะที่วันนี้ที่ น้องเนนมาเรียนรู้แล้วก็คือปัญหาที่โลกเราทุกวันนี้ที่เจอก็คือน้องเนนตอบว่าโลกเราร้อนขึ้นเพราะขยะนะแสดงว่าเขามีเคยได้รับข้อมูลข่าวสารมาแล้วว่าขยะมีส่วน ของโดยเฉพาะพลาสติกเนาะขวดพลาสติกมากมาย แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงที่จะแยกออกมา แล้วสำคัญมาเห็นว่าขยะพอแยกแล้วได้ประโยชน์นะเอามาใช้โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติกเนี่ย สามารถที่จะแปลงให้เป็นผ้าไตรจีวรได้ นี่ก็คือสิ่งที่น้องเนนเห็นประโยชน์แล้วว่า ไม่ใช่การเก็บขยะเป็นเพียงการเก็บแล้วเอาไปทิ้ง แต่เก็บแล้วสามารถเอากลับมาใช้ประโยชน์ที่เรียกว่ารีไซเคิลนั่นเอง ก็คือเขาก็ให้ความสนใจเป็นบางช่วงเนาะตามธรรมชาติของเด็กอะ่ะก็คือ เขาก็ ต้องการที่จะฟังเรื่องที่สนุกนะเพราะฉะนั้นเรื่องการที่วันนี้เอาเรื่องของ การ์ตูนทามากอจิในเรื่องของสอนเรื่องการคัดแยกขยะก็เป็นเรื่องที่ทำให้น้องเนนเนี่ย มาสนใจว่าขยะมันต้องเริ่มแยกที่ตัวน้องเนนเอง เพราะฉะนั้นเขาตอบได้เกือบทั้งหมดเลยนะเรื่องของขยะการคัดแยกขยะชนิดของขยะ โดยเฉพาะขยะรีไซเคิลเขารู้จักด้วยว่าคืออะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่น้องเนน ให้ความสนใจแล้วก็ตอบกันได้อย่างเรียกว่าหลายคนทีเดียว พอเรามาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยใน1ใน 6 หน้าที่ก็คือเรื่องของการจัดการขยะ ด้วยเขาเห็นว่าวัดจากแดงมีประสบการณ์เรื่องการจัดการขยะภายในตัวเอง ก็เลยมีกลุ่มบริษัทอย่างโดยเฉพาะปตท GC เนี่ยนะครับซึ่งเขาทำเรื่องรีไซเคิลอยู่แล้ว เขาก็มาที่จะเป็นพี่เลี้ยง ปรากฏเราเห็นเขาใส่เสื้อเขียนว่า upcycling อย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเอ๊ะนี่มันมาจากอะไรเขาบอกก็มาจากขวดพลาสติกนี่แหละครับ เราเลยก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเป็นเสื้อโยมได้มันเป็นจีวรได้ด้วยไหมเขาบอกได้สิครับก็เพียงแต่ว่าย้อมสีแล้วก็ทำกระบวนการได้ แล้วก็เลยเกิดไอเดียว่า เราจะทำยังไงที่จะชักจูงให้ญาติโยมมาคัดแยกขยะ ก็พูดถึงเรื่องบุญนี่แหละพูดถึงการที่เอาขยะมาทำบุญ แต่ต้องคัดแยกก่อนนะ แล้วบุญ
กีฬานี่ก็ถือว่าอย่าง ฝรั่งพาหมาเดิน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
พาหมาเดินหรือคนเดินภูเขา ที่เรียกว่า trekking เดินไปตาม
ครับ
อืม
ภูเขาเดินไปเรื่อยปีนเขาได้ไต่ไปดูได้น้ำ
ครับ อือฮึ
ดูน้ำตก
ดูธรรมชาติ
อืม
ดูธรรมชาติบางทีก็ปีนต้นไม้ <laughs> บางทีก็ปีนหน้าผา
อือฮึ
บางทีก็ นู่นเราไปเห็นบางทีเขาอยู่บน ทุ่งหญ้า
ครับ
อืม
ไปเลี้ยงสัตว์
อือฮึ
โอ้โหฝรั่งนี่มันก็ช่างหากีฬาดีๆมานะ
ครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วบ้านเรานี่จิ้ม ใช่ไหมครับ
เนี่ยอยู่บนมือถือ
อยู่บนมือถือเล่นเกม
<chuckles>
ครับ
แต่เขาเนี่ยพาลูกพาหลานขี่จักรยาน บางทีขี่จักรยานขึ้นกระเช้านะ
ครับ
ครับ
อย่างเมื่อวานนี่เราขึ้นกระเช้าไป
อืมๆใช่
เอาจักรยานไปด้วยครับ
พระราชวังใช่ไหมครับ <laughs> ปรากฏว่า
อือฮึ
พาลูกถีบจักรยานมาจากบ้านไกลมากเลยนะ
ครับ
อือฮึ
ปีน
ใช่
เป็นกีฬาอย่างหนึ่งแล้วก็พาลูกขี่กระเช้า เอากระเช้า เอาจักรยานขึ้นกระเช้านู้นขึ้นไป
อืม
เคเบิลคาร์เนี่ยขึ้นไปพระราชวังแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ขี่จักรยานต่อ
อือฮึ
บนนั้นแล้วก็เอาขึ้นกระเช้าลงมา
ครับ
แล้วก็ขี่กลับบ้าน
ถูกต้องอันนี้ได้ความสามัคคีภายในครอบครัว
อืม ครับ กีฬา
เมื่อพี่เมื่อน้องเมื่อสามีเมื่อภรรยาเมื่อลูกไปด้วยกันปั่นจักรยานก็ติ๊งต้องติ๊งต้องติ๊งต้องไปด้วยกันเนี่ยได้คุยกันไปด้วย
ครับ อืม ปั่นจักรยานนี่ติ๊งต้องเลยนะครับ
ได้ผ่อนคลาย
ติงตอง
มันเสียงกริ่งมันติ๊งต้อง <chuckles>
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ติ๊งตองนะ
อ๋อครับไม่ใช่ปั่นแล้วติงต๊องนะครับ
ทีนี้ ทีนี้ถ้าลูกแซงไปพ่อเอ้ยลูกถอยมา
ครับอา ครับอืม
ต้องระวังลูก
ครับ
แม้แต่หลวงพ่อวิริยัง
ลักษณะ ครับ
เวลาครูสมาธิจบแต่ละรุ่นใช่ไหมท่านก็พาไป
อือฮึ ครับ ไปเดินธุดงค์
ขึ้นดอย
เล่นกีฬา
อ่า
คือธุดงค์ของท่านเนี่ยคือกีฬาอย่างหนึ่งนะ
เดินธุดงค์ ใช่
ครับ
เช่นนอนในป่านอนใน
อ่า
ตั้งแคมป์
เขา อาบน้ำ
ตก
น้ำตก
อืม
ครับ
น้ำตกนะครับ
ครับ
แคมป์นั้นบางทีก็เข้าถูกเข้าผิด
ครับ
อ่าครับ
แคมป์เนี่ย
ต้องระวัง
เพราะมัน
บางทีก็ลื่น
ครับ
เยอะครับหลง
ครับ
มันเยอะหลงทาง
ทางครับ <laughs> เออ
<chuckles> ตาลายนะครับ
ตาลายอย่างนี้เป็นต้น
ไม่ได้ตั้งใจ
ต่อไปเลยครับ
ครับ แล้วข้อ4ครับข้อ 4
อืม
ปรัชญา
ปรัชญาครับครับ
ทุกอย่างมีปรัชญาในตัวเองไม่ว่าเราจะ
อืม
อยู่ที่ไหนก็ตามมันมีปรัชญาในตัวเอง
ครับ
ต้นไม้ที่ยืนตรง ยืด โอ้โหนี่ประมาณ 20-30 เมตรนะแต่ละต้นนี่นะ
ครับ
ครับ
นั่นแสดงให้เห็นว่า มันต้องการอากาศ
ครับ
อือฮึ
มันรีบเร่งไปสู่ ไปหาอากาศนะครับมันทำให้เขาต้องปลูกทีๆนะ
ครับ
ต้นไม้ถึงจะตรง
อืม
อือฮึ
ถ้าปลูกไม่ทีต้นไม้จะไม่ตรงนะ
ครับ
มันจะไม่โตแต่ว่ามันจะยืดตัวอย่างรวดเร็วขึ้นไปบนฟ้าแย่งกันดูดอากาศนะ
โอ้ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อาศัยกันความซื่อตรงของต้นไม้เนี่ยมันชัดเจน
อือฮึ
ธรรมชาติของคนก็เช่นเดียวกันจะต้องมีความชัดเจนในด้านความซื่อตรง
ครับ
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำไม่ว่าเราจะเป็นผู้ตามความซื่อตรงนี่ชัดเจน
อืม
ก็จะทำให้ กติกาต่างๆในสังคมมันไม่บูดเบี้ยว
อือฮึ
อืมครับ
คนเยอรมันเนี่ยได้ถือว่าเป็นคนที่ซื่อตรงต่อกฎกติกา
ครับ ครับกฎหมาย
รักษาระเบียบมาก
ครับ
อือฮึ
ต้นไม้บางทีก็งอคดงดเคี้ยวนะก็เหมือนกับเส้นทาง ชีวิตบางครั้งก็ต้องคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามสถานการณ์เห็นไหมปรัชญาชีวิตมันก็บอกหูก็มีปรัชญานะ
ครับ
ครับ
ใช่
ตาก็มีปรัชญาปากจมูก
อือฮึ อือฮึ
นิ้วแต่ละนิ้วก็มีปรัชญาในตัวจริงไหม
ครับ ครับ
ใช่
แล้วข้อสุดท้ายข้อที่5 อะไรครับผม
ข้อสุดท้ายข้อที่5นี่ ก็คือเรื่องของศิลปะ
ครับ
อือฮึ
ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ
ครับ
ศิลปะนี้มีความสุขไหมครับเวลาเห็นศิลปะนี่
โอ้โฮมีความสุขเช่นเราเห็นภาพที่เขาวาดไว้โอ้โฮสวยงาม คนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็คือไอ้ปิกัสโซใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โฮก็เพราะว่าการวาดรูปคือศิลปะนั่นแหละ
อืม
นอกจากศิลปะการวาดรูปยังมีรูปปั้นอีกนะโอ้โฮ
ครับ
รูปปั้นของอะไรนะไอ้ปิกัสโซอะไรสักอย่าง
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะ ไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่าย ๆ แล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้า คือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลย ถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะ เพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร